ครับเป็นภาพบรรยากาศนะครับที่ประชาชนนะครับเดินทางมารอ ขอโชคขอลาภกับแม่ย่าโอรสแม่พรรณพิไลนะครับน้องกุมาร จุกแดงจุกทองนะครับท่านผู้ชม เป็นบรรยากาศโดยรอบๆนะครับของศาลนะครับท่านผู้ชมลองรับชม ด้านหน้านะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยววันพรุ่งวันที่สอง
ครับเป็นประชาชนนะครับที่มารอ ขอโชคขอลาภนะครับ
ที่สองนะนะคะอยู่สวยนะแม่ย่าโอรส
ร้อยลำ
แม่พรรณพิไล
ครับเป็นบรรยากาศโดยรอบๆนะครับท่านผู้ชม
เลย เดี๋ยวจะมีคนลงให้
แต่จะเปิดตอนนี้ มันไม่
เฟซบุ๊กนะแต่ถ้าเกิดเป็น YouTube จะเป็นของคุณพันธ์สวัสดี
บอกว่าจะเพิ่งเปิดตอนนี้ มันเปิดไม่ได้
ครับเป็นภาพรอบๆนะครับท่านผู้ชม
น่ากลัวเนอะ
บรรยากาศโดยรอบๆนะครับท่านผู้ชม ก่อน มาสักการะขอโชคขอลาภนะครับที่ศาลแม่ย่าโอรสแม่นางพรรณพิไลนะครับอยู่ที่ หลังสวน80พรรษานะครับเขตเทศบาลตำบลกบินนะครับอำเภอ กบินบุรีนะครับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับท่านผู้ชม
บอกแล้วไม่เลยย่าไม่มาหรอกย่าไม่มาหรอก
วันนี้มึงไม่ต้อง
ไปรับชมนะครับท่านผู้ชม
ก็บอกแล้วว่า ก็บอกว่าไม่ต้องออกหรอกถ้าย่าไม่มาย่ามาไหมมา
ขอพาไปชมด้านหน้านะครับคุณ ที่คุณผู้ชมได้รับชมนะครับเป็นหุ่นแม่ย่าโอรสแล้วก็ แม่พรรณพิไลนะครับท่านผู้ชม บริเวณรอบๆนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับท่านผู้ชม เราไปดูน้องกุมารจุกแดงกันนะครับ
เอาจริงๆ เข็มขัดไม่มีอะไรเหลือเลย
นะครับเห็นด้านหน้านะครับที่ เขาชี้ดูนะครับเป็นร่างของน้องกุมารนะครับจุกแดงจุกทองนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับยังปรากฏอยู่นะครับท่านผู้ชมลองรับชมดูนะครับยัง คงเห็นเป็นรูปอยู่นะครับท่านผู้ชม ที่พี่เขากำลังไปถ่ายนะครับ ยังคงขึ้นอยู่นะครับท่านผู้ชม ด้านนี้ก็ไม่เห็นนะครับท่าน ครับมีนะครับประชาชนนะครับเนี่ย รอชมบารมีน้องกุมารจุกแดงจุกทองนะครับ ด้านหน้าแอดที่ แอดกำลังส่องให้ดูนะครับท่านผู้ชมอยู่ที่บริเวณ ต้นประดู่นะครับท่านผู้ชมที่เห็นนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ พี่ๆ กำลังรับชมกันดูนะครับ ต่างคนต่างพากัน ถ่ายรูปนะครับท่านผู้ชมถ่ายรูปน้องกุมาร จุกแดงจุกทองนะครับท่านผู้ชม ครับ
ระวังสามตัวมันจะกลับมาออกไข่
นี่สามตัวนี้สองตัวไงลูก
มันมีรอยพับอยู่เนี่ยสามตัวข้างบนสองตัวข้างล่าง
สื่อดีๆตั้ง
บอกด้วยนะสามตัวเนี่ย ถ้าที่บนรางวัลที่หนึ่งอ่ะออกหน้าออกหลังจะไปถีบออกข้างหน้าจะโดนด่า
เอาข้างหลัง เอาข้างหลัง เอาหน่วย10 100ออกสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งหนึ่งวันที่1กันยา2563
มันจรไหมไม่จร
ไม่จร มันจะจรน่ะแหละแต่มันไม่จรออกนะสนามบินน้ำนะนนทบุรีไปให้ถูก
จะซื้อกับแม่
นั่งเครื่องบินไปเลยนะลูกจะซื้อกับแม่
ก่อนจะซื้อกับแม่ก่อน
จะได้ให้เขาดูไปลูก
วันนี้เก่งๆเลยเนาะเอาก็ได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวป้าสวยๆจะไปนอนทับ
อย่าทับใช่ไหม
แดงไปทับเลยเนาะ
เอาให้นี่เลยนะ
โอ้
ใช้สมาธิ
อย่าเพิ่งพูด
โอเค
ยักเริ่มจะเหยียบหัวขึ้นแล้ว
เงียบเงียบเงียบ
หัวมันเล็กจัง
ไม่เล็กหรอก
หัวมันเล็กนิดนึงนะ ไม่นิดหรอก ใช่ไหม
ไม่รู้ สองตัว
พับอันนี้ก่อน เนี่ยถ้าสองตัวทิ้งตัวนี้นะมันจะพอทิ้งปุ๊บมันจะออกปั๊บ
งั้นกูทิ้งเลย
ห้ามทิ้ง
ห้ามทิ้ง แม่เดี๋ยวนี้เก่งกล้าวิชาเป่าเองด้วย
เอ้าเดี๋ยว ซื้อกับแม่ก่อนนะ
ให้กงให้
ครับครับครับ
นี่นะออกนะ อันนี้ด้วยนะ
ล่างใช่ไหมลูก
จะให้แม่ไปถีบหรือมึงไปถีบ
อันนี้ล่างอันนี้ล่างใช่ไหมลูก
อะไร
เนี่ยที่เขียนใหม่
ตัวไหนล่ะ
เนี่ยตัวเนี้ยลูกที่ลุงเขียนสุดท้าย
สองตัวเหรอ
ครับ
ออกล่าง อันนี้ออกบน
อืม ให้กงกงให้กง
เอาเป่า
เมื่อกี้มึงเป่าก่อนกูแล้ว
เป่าก่อน
เอ้า หนูเป่าอันนี้บอกคุยกับแม่
อ๋อเอางั้นคุยใหม่คุยกับแม่
ให้กง
คุยแล้ว
ใหม่ อ๋อแม่ว่าไง
แม่บอกว่าปัง
ปังไหน
เอาสามตัวหลังนะ
ปังปัง ถูกไว้ปังปังปังเลย
จะออกข้างหน้าข้างหลัง
ไอ้สามตัวออกข้างหลัง เอ้าก็หลังรางวัล ที่หนึ่งไง
สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง
อย่าไปถีบออกหน้านะ
แล้วทีบออกหน้าก็โดนด่า
คราวที่แล้ว
แล้วก็สองตัวเนี่ยออกข้างล่าง
ออกข้างล่างเหรอ
สองตัวออกข้างล่าง
นี่นะกูจะพูดให้ฟังนะ
ไม่เข้าใจหรอก
ข้างบนเนี่ยนะ ออก3ตัวหลังรางวัลที่1อันนี้คือ2ตัวล่างออกวันที่ 1 กันยาโอเคไหม
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบเข้ามาไม่ต้องรีบเข้ามาเดี๋ยวก็ให้ดูหมดไม่ต้องเข้ามา
ที่ไอ้น้ำบินบินนะ
สนามบิน
สนามบินน้ำ
ไม่ต้องรีบเข้ามาเดี๋ยวก็ให้ดูอยู่แล้วลูกไม่ต้องรีบเข้ามา ไม่ต้องรีบไม่ต้องกูเข้ามานี่นั่งน้อยนั่งอยู่อย่าไปทับเขาให้ได้เห็นหมดทุกคนออกไปได้เลยค่ะ
แล้วก็อึดอัดตายพอดี
ให้ดูเหมือนกันหมดทุกคนอย่าไปแย่ง
อ่ะมึงถืออย่างนี้สิหนูไปยืนฝั่งนู้นเลยอ่ะถืออย่างนี้ให้เขาสิลูก
ไปยืนแย่ง ถอยออกไปหรือถอยออกไปเลยค่ะถอยออกไป
โจช่วยน้องหน่อย
เดี๋ยวเขาดูให้ดูอยู่แล้ว
พาน้องเนี่ยไปยืนหน้าแม่บอกแม่ออกนะครับ
ไปยืนนั่งไหม
นั่นแหละนั่นแหละเขาให้ดูอย่างเงี้ย
นั่งนี่ลูก
ไม่ต้องรีบได้ดูเหมือนกัน
ดูให้เต็มตานะ
ดูให้เต็มตา
ดูให้เต็มตานะ
ไม่ต้องรีบแย่งกันได้ดูเหมือนกันหมด
ดูให้เต็มตา ออกวันที่เท่าไหร่
1
1ไหน
กันยา
2500
63ระวัง
ที่ไหน
อะไรน้ำบินบินนั่นแหละ
ของใครเลขของใคร
ของแม่
ใครเป็นคนเขียน
หนูเนี่ยเขียน
ใครอะหนูชื่ออะไร
คงไม่รู้ชื่อแล้วเนาะ ชื่อจุกแดง
เอา ครับ
ไม่ให้เห็นหน้าเดี๋ยวดัง
หันมาทางนี้หน่อยหันมาทางนี้หน่อย เดี๋ยวดังไม่เห็นหน้าเดี๋ยวดัง ถ้าถูกแล้วทำบุญทอดกฐินกับหนูนะ
ถ้าถูกแล้วทำบุญทอดกฐินกับหนูนะ
อาหันไปให้พี่เขาดู แม่เห็นหน้า
ครับเป็นภาพบรรยากาศโดยรวมนะครับท่านผู้ชมประชาชนนะครับรอเลขจาก น้องจุกแดงนะครับท่านผู้ชม
เอ้ยแม่
ไม่ต้องเชื่ออะไรก็ดี
กูรับแต่ตัวบนแต่ตัวล่างกูเอามึงออก
โอ้ยจะจับตัวเลข
อ๋อจับมือหน่อย ที่คนอื่นไม่พูดหรอก
มาสิ
มาสิ
นะ
แดงนะวันที่3นะอยากได้สีแดงจังเลย
ขอไอ้ เย็นๆใช่ไหม เย็น เห็นไหม แล้วไม่ได้กินน้ำหอมแล้วได้ออกไหม หาอะไรเหรอ
ถือตรงๆอย่างเงี้ย อย่าง
เลขยังมองเห็นเลย
นั่นแหละแน่ตัวอย่างนั้นแหละ
แล้วยายเส้นกำลังมานะ อ้าวเลขรวยเลขรวยตรงนี้เลยครับ หมดแน่เลย35หมดแผงแน่เลย
มันหมดไปแล้วแหละ
เอาถือดีๆกงยังไม่ได้ถ่ายเลย
ถ้ากงถ่ายกงถูกฆ่าตา
ครับเป็นเลขของน้องกุมารจุกแดงนะครับที่เขียนให้นะครับ
รอยังเส้นๆเนี่ย
ไม่ได้เลย มันเกินไม่เกินแม่เอ้ย แม่ตะเคียนเนี่ยนาง